สวัสดีครับ
สวัสดีครับโบ
สวัสดีสวัสดีและสวัสดี
โอโอ โอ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 เออก็เทปแล้วบอกว่าบอลโลกบอลยูโรมาต้องคึกคัก
เมื่อกี้ที่ทำไปเนี่ย
ครับ
เชียร์บอลหรือองค์ประทับ จะบ้าบอลแล้วใครเชียร์บอลโอ้โหอย่างนี้
เชียร์สนุกไงกระโดดไงเออพี่เชียร์ไง
เหรอ พี่เชียร์อย่างนี้วะ
โอ้พระเจ้าพี่กำลังขอพระเจ้าอยู่หรือเปล่าเนี่ย
ล้อเล่น
อ้าวสวัสดีนะครับ
ช่วงนี้นะครับเรียกได้ว่าเกาะกระแสนะครับฟุตบอลยูโร สองพันสิบสอง อยู่นะฮะหลายคนเนี่ยนะครับโอ้โหถอดแว่นตามานี่ที่ที่พี่นี่ใส่แว่นนี่แว่นอะไรนะ
แน่นอนครับ ทำไมครับ
ตาดำไงนอนดึก
เป็นหมาแพนดี้เลย
หมีแพนด้า
โอ้
เชียร์อยู่
เชียร์หรือว่า TV ไม่ชัดพยายามปรับเสาอยู่
ก็ด้วย ตรงนี้เนี่ยหลายคนงอนนะฮะ
ครับ
งอนเลยบอกว่าตายอ่ะที่บ้านไม่ได้ซื้อจานอ่ะ
เออ
นะฮะไม่มีไม่มีปัญหาคุณผู้ชม
แก้ไขยังไงครับพี่โจ
เอาส้อมเสียบตรงไอ้รูเสาอากาศเนี่ย
อันนี้เรื่องจริงเหรอ
ชัดประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือชัดเลย
สำหรับใครที่ตอนนี้นะครับชมรายการเราอยู่นะครับแล้วมีปัญหากับการดูฟุตบอลยูโร
ครับ
สองพันสิบสอง
มันขึ้นหน้าจอว่ามันดูไม่ได้
วิ่งไปในครัวเลยครับ
ครับเอามีด
รีบวิ่งไป
เอามีดได้ไหม
แทงตัวเองให้ตายแล้วไปดูว่าชาติหน้าไอ้บ้า ไปหาส้อมมาครับแล้วก็เสียบไอ้เขาเรียกว่าหลังหลังเขาเรียกอะไรไอ้ไอ้ไอ้อย่างเงี้ยไอ้อย่างเงี้ยแล้วแล้วมีรูอ่ะอ่า
อ่ะ ครับ อ่าเสียบ อ่ามันเรียกว่า
อ่าไอ้จุ๊บหัวนมอะไรเนี่ยอ่าบ้านพี่เรียกอย่างนั้น
รูติสรูติสอ่าครับ
อ่าประมาณนั้นเสียบเข้าไปแล้วมันจะชัดประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
คือถือว่าดูได้ดีกว่านั่งแบบนั่งนั่งทำหน้าทำหน้ามึนๆงงๆแล้วมองอะไรไม่รู้
ถูกต้องพูดถึงบอลยูโรกาโน่เชียร์อะไรครับ
ผมเลยครับ
ครับ
ผมเนี่ย
ใครวะ
เอ้า ตาไก่ไง
อ๋ออังกฤษนี่
ลำปาง ฝรั่งเศส
เหรอ
ผมเด็กฝรั่งเศสอยู่แล้ว
อ๋อฝรั่งเศสเหรอ
ใช่อย่างว่าตอนเช้าเนี่ยผมเพิ่งไปกินอาหารฝรั่งเศสมาด้วย
อืมงั้นถ้าเกิดพี่เชียร์ด้วยนะ
อ่า
พี่เชียร์อะไรหรือเปล่า
เชียร์อะไร สเปน
รู้ได้ไง
จริงเหรอ
เก่งเก่ง ตรงไหนมึงรู้ว่าเป็นสเปน
เสียงกระทิงดุดเหงื่อตัวเองไง
อิตาลีเว้ยอิตาลี
อ้าวทำไมอ่ะ
เอ้านี่ไงสปาเกตตี้ไง
อ๋อ เห็นเขากินเขากิน
อาหารอิตาเลียนพี่ชอบทานพี่เลยเชียร์อิตาลี
เออ
นักฟุตบอลในดวงใจอิตาลีเนี่ยดูทุกคืนเลย
ครับ ใครเอ่ย
โรเบโตบักโจ
มันอยู่นะพี่ผมว่าเขา early แล้วนะพี่นะ อ่ะก็ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าเรื่องราวของยูโรยังยังเข้มข้นอยู่
ฟุตบอลอะไรฟุตบอลยูโรไม่มีก็มีแต่ฟุตบอลยูโรอ่ะ
ยูโร ที่ ยูโรเข้มข้นตอนนี้ก็ต้องเชียร์ต่อไปนะครับว่าใครเนี่ยจะเป็นแชมป์นะครับยูโร
นะฮะ
สองพันสิบสองแต่หลายทีมก็เรียกได้ว่าโดนปราบเซียนกันในรอบแรก
ครับผม อ่า
ครับหลายทีมมาก
ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับเชียร์บอลให้เป็นกีฬาอย่าไปเอาการพนันมาเกี่ยวข้องแต่ว่าวันนี้เข้าเรื่องราวของเราดีกว่า
ครับก็เรื่องราวของเรานะครับราคาตอนนี้กำลังสองลูกครึ่งครับ
ปอปอ
พออะไร
ปสอง วันนี้ภารกิจของเราต่อเนื่องกับภารกิจกว่างโกออนนะครับเน็ตกฤษฎีประกอบของจะไปฟรึดฟรึดฟรึดแล้ว
อืมจะไปทำโรตีใส่นมเยอะๆอ๋อ
แล้วก็ต้องติดตามรอลุ้นด้วยนะครับว่าใครที่จะมาเป็นกูรูนะครับสอนกฤษฎีประกอบของทำโรตีบอกใบ้ให้ก็ได้ว่าเป็นแฟนคลับตัวยงของเชียงรายยูไนเต็ด
ผมว่ามันน้อยไปพี่
ยังไงฮะ
โรตีเนี่ยมันต้องคู่กับแบบว่าอาบัง
อ่า
เออเขาเป็นอาบังแล้วแน่ๆแหละ
ก็ต้องดูกันเดี๋ยวไปดูกันนะฮะอยากรู้ยัง
เดี๋ยวดูใช่ไหม อยากรู้แล้ว
ไปดูกันนะครับ
Sexy, alright. For manicure, you don't need no makeup. Original body you make up for manicure, you don't need no makeup. Original body you make up for Physically fit.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงเจาะกีฬากับบิ๊กแจ๊ครับผม ช่วงนี้เย็นๆกินข้าวอิ่มๆ หลังจากดูเสมาอะไรเสร็จต่อด้วยฟุตบอลยูโร ช่วงนี้ข้อมูลเยอะ โอ้โห ล่าสุดครับผม หลายคนสงสัยกันเหลือเกินว่าสนามของเราเนี่ยจะเสร็จทันวันที่ เจ็ด กรกฎาคมหรือไม่ ตอนนี้ครับผม confirm มาเรียบร้อยแล้ว ในแมตช์วันที่ เจ็ด ครับที่จะเจอ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดนี้ ทุกคนได้ไปเยี่ยมชมสนามของเราอย่างแน่นอน และหลายคนสงสัยอีกเหลือเกินว่าสนามนี้ชื่ออะไรแน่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 เฉลยให้ก็ได้ครับ เอาไหมไม่เอาเฉลยให้เลยดีกว่าครับ ชื่อว่าสนามยูไนเต็ดสเตเดียมสำหรับข่าวสุดท้ายนะครับ ล่าสุดครับ WhatsApp มาจากสโมสรครับ สโมสรมีข่าวดีเกี่ยวกับกวางน้อยอะคาเดมี่เชียงรายซ็อกเกอร์สคูลสู้ศึกฟุตบอล รายการ เค เอฟ ซี เซเว่นฮัทน้องๆของเราจะไปสู้ศึกกันแล้ว ขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้น้องๆเขาด้วย สามารถติดต่อและสอบถามรายละเอียดได้ที่ช็อปเด่นห้าสำหรับช่วงแจ๊ะแจกคลิปหลายคนสงสัยกันเลยว่าอาทิตย์นี้จะเป็นคลิปอะไรขำๆมันๆหลังจากดูบอลกันเครียดๆเสร็จเรียบร้อยเรามาดูคลิปกันเลยครับเชิญติดตามดูครับผม แล้ววันนี้ แจ๊ะจะพามาดูการซ้อมมวย ปกติเขาซ้อมกันที่ค่ายมวย แต่ผู้ชายคนนี้ซ้อมกันที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตตามถนนสาธารณะแอะเขาทำอะไรของเขาหยิบน้ำเขาด้วยตอนนี้เขาวิ่งไปไหนต่อโอ้โหโอ้โหเขาทำอะไรกับผู้หญิงคนนั้นไม่รู้มาที่ห้างซุปเปอร์มาร์เก็ตต่อยต่อยไก่ เสร็จลงน้ำโอ้โหอืมสงสัยไม่ได้อาบน้ำครับท่านผู้ชม ตอนนี้เขาวิ่งเขาวิ่งไปไหนเอ่ยหยิบอืมน้ำของใครครับสงสารคนคนนั้นจัง ไปต่อกับการปั่นจักรยานครับฟิตเนสก็มีไม่ปั่นช่าง ช่างที่ตาช่างอะไรไม่ทราบของเขาดูการไหว้ครูไหว้ครูที่โถส้วมเดินไปห้องครัวแล้ว แม่ เอามีดไหมไม่เอาครับต่อยหมูสงสัยเขาหิวเขาทำอะไรไม่ได้เขาเลยต่อยนี่ก็คืออีกวิธีการหนึ่งในการซ้อมมวยท่านผู้ชมอยากไปซ้อมแบบนี้ก็ทำได้นะแต่กรุณาทำต่างประเทศประเทศไทยเราไม่ไหวโอ้โห ขำกิ้งกลิ้งกับอะไรไม่รู้ขำขำ อุ้ยอุ้ยตอนนี้ครับหมดเวลาอีกแล้วครับท่านผู้ชมสำหรับสัปดาห์นี้หมดเวลากับเจาะกีฬากับบิ๊กเจ๊แล้วก่อนจบรายการครับขอให้แฟนๆพลพรรคกวางโจงบอกรักคนข้างๆเยอะๆก่อนที่จะไม่มีคนรักให้คุณบอกสำหรับสัปดาห์นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
เจียงไฮ้ยูไนเต็ดมันยังมาเด็ดแต่นามันตึงเฮ็ดแต่ว่าอันพญากวางโซงบ่
หลังจากที่ให้พี่เน็ตได้ไปทานข้องทานข้าวมา
พักผ่อนเต็มที่แล้วนะครับ
บอกใบ้ไว้ว่าภารกิจของเราเนี่ยเกี่ยวกับมือ
อ่า
นึกออกยัง
ก็ก็นึกนึกออกสองสามอย่างครับ
อาทิเช่นอะไรบ้างพี่
ขายก๋วยเตี๋ยว
อ่ามีต้องลวกไงขายก๋วยเตี๋ยว
อ่า ลวกอ่า
ขายโรตีอะไรเงี้ย
ขายรถอันนี้ก็น่าจะใช่ขายก๋วยเตี๋ยว
อ่า
ทำกับข้าว
อ่า
ขายก๋วยเตี๋ยว ไม่ให้เป็นการเสียเวลา
ครับ
ภารกิจของพี่เน็ตรออยู่ด้านหน้าแล้ว
ครับผม
ไปดูกันไปเห็นกันจากตรงนั้น
ครับผม
ว่าจะใช่สิ่งที่ตัวเองคิดหรือเปล่าไปไปลุยกันไปตรงนู้นครับ
ครับ
โอ
โอ้
้
ระหว่างทางเดินคุณผู้ชมครับ
มา
ครับ
เราก็มีเอฟเฟกต์นะครับวันนี้ที่เรามาถ่ายทำเนี่ยฝนตกด้วยเพิ่งจะหยุด
ตกหนักด้วยครับ
นะฮะแต่ว่าฝนหยุดแล้ว
ครับ
ฟ้ายังไม่หยุด
สาสานอยู่เลยเนี่ย
ตรงนี้ครับเราจะเห็นได้ว่ามีรถเข็นอยู่หนึ่งคันกับใจเหงาเหงา
แล้วก็มีสติ๊กเกอร์เชียงรายยูไนเต็ดด้วยไอ้อะ
ถูกต้อง พูดกันถึงขนาดนี้แล้วพี่เน็ตมายืนตรงนี้เลยสระโอ รอเรือต่อเต่าสระอีอ่านว่า
โรตี
โรตี
วันนี้แหละครับ
เออ
ผมจะพากฤษฎีประกอบของกับการขายโรตีต้องบอกผู้ชมทางบ้านก่อนนะครับว่าการทำโรตีเนี่ยหลายคนเนี่ยผมเชื่อว่าเคยทานอยู่แล้วแหละ
นะฮะ ครับ อืม
นะฮะแล้วอาจจะคิดว่าเป็นเรื่องง่ายด้วย
ง่ายไอ้ท่าตบแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
อ่า
เออมันง่ายจริงเหรอ
ครับผม
ผมว่าไม่ง่ายนะ
แต่ว่าก่อนที่พี่เนทจะไปทำโรตีเนี่ย
ครับ
ครับ
ถามก่อนเป็นคนเชียงรายใช่ไหมฮะ
ครับผม
อู้กำเมืองได้
ได้ได้ครับ
แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ โรตีคำเมืองเนี่ยเขาเรียกว่าอะไร
โอ้ ผมไม่ไม่รู้ดิพี่
ไม่รู้ทีมงานของเราโรตีคำเมืองว่าอะไรนะฮะ
กำลังฮะ โรตี
ใช่เหรอพี่พี่เน็ตเชื่อคนง่ายนะเนี่ย
ไม่รู้แหละแต่ว่าวันนี้เนี่ยก่อนที่พี่เนทจะไปทำโรตีเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราจะให้ไปเรียนรู้ก่อนเคยไหมครับมีการเกี่ยวข้องกับการทำโรตีบ้างไหมในชีวิตนี้
ครับ
ยังครับยังครับ
เคยกินไหมพี่เนท
เคยครับชอบชอบชอบด้วยโรตีครับผม
อร่อยไหม ชอบด้วยโรตีด้วยใส่ไข่ใส่นมใส่อะไร
ปกติ ยังไง
ชอบธรรมดาครับใส่
ชอบธรรมดาไม่
ธรรมดา
ใส่นม
ใส่ไข่เดี๋ยววันนี้ทำเองกินเองแล้วเดี๋ยวขายด้วย
ครับผม
ครับ
ครับผม
นะฮะภารกิจของเราวันนี้ครับจะให้พี่เนทกฤษฎีประกอบของ
ครับ
ทำโรตี
แต่ทำทำให้ได้
ทำให้ได้ทำออกมาหน้าตาให้เป็นโรตีเหมือนที่ขายกันห่อเฮอ
ครับ ที่เขาพันใส่กระดาษอะไรอย่างเงี้ยเอ
ห่อเฮอนี่ ให้เป๊ะ
ครับ
นะครับแล้วเดี๋ยวให้ขายด้วย
ครับ
ไอ้ขายนี่ไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่
แต่ตอนทำเนี่ยมันจะทำยังไง
ต้องออกมาเป็นรูปร่างให้ได้นะครับวันนี้คุณผู้ชมทางบ้านต้องเอาใจช่วยเน็ตกฤษฎีประกอบของกับอาชีพคนขายโรต
ครับ โรตีี
ตอนนี้เราจะพาพี่เน็ตกฤษฎีประกอบของ
เรารู้จักก่อนรู้จักคนทำโรตีแหละ
ถูกต้องเราต้องมีอาจารย์ลำพังเราสองคนเนี่ยนะครับกินเป็นอย่างเดียว
ครับ ทำไม่เป็นครับ
แน่นอนนะฮะสวัสดีอาจารย์ด้วยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวเองคุณผู้ชมหน่อยครับ
ผมชื่อวสันต์บุญประเสริฐครับชื่อเล่นชื่อฟารุครับเจ้าของเองเลยครับทำประมาณ ห้าหก ปีแล้วครับร้านตั้งอยู่สามแยกประชาเด่นห้าครับข้างฟ้าใสหมูกระทะสาขาสองครับมีธรรมดาห้าบาทใส่ไข่สิบบาทใส่กล้วยยี่สิบบาทครับเทคนิคก็ไม่มีครับ ก็ มันต้องฝึกเอาอะครับแป้งก็ใช้แป้งสาลีครับโลนึงก็ใส่น้ำสองแก้วใส่ไข่ ฟองหรือว่าสองฟองก็ได้ครับเป็นทีมของจังหวัดเชียงรายอะครับต้องติดตามเรื่อยๆครับเมื่อก่อนก็ไม่ค่อยได้ไปดูที่สนามครับถ้าหลังๆว่างแล้วก็จะไปอะครับถ้าเป็นวันเสาร์ก็จะไม่ได้ไปดูอะครับ ถ้าเป็นวันอื่นก็ไปดูได้ก็ขอให้สู้ต่อไปครับทำให้ถึงแชมป์ไทยลีกครับที่หนึ่งครับ
บังฟานุโรตีสุดแซ่บ
โรตีสุดแซ่บ
นะฮะวันนี้พี่เนตกฤษฎีครับ
ครับผม
พี่ได้มาทำโรตีแซ่บๆกับบังฟานุนะครับเดี๋ยวเราจะปล่อยสองคนนี้เป็นอาจารย์และเป็นลูกศิษย์
ครับ
นะครับพี่เนตมีอะไรอยากจะรู้อยากจะสงสัยถามได้เลยเต็มที่
ครับผม
นะครับเพราะว่าบังฟานุยินดีให้คำคำแนะนำนะ
ครับ
ไม่มีกั๊กวันนี้
ครับ
อะไรอร่อยสอนหมด
สูตรเด็ดมาเลยใช่ไหม
ได้ครับ
สูตรเด็ดมาเลย
ครับ
ครับ
เต็มที่
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นก่อนที่จะทำอาหารเราต้องมีผ้ากันเปื้อน
ผม ครับ แจกอาวุธกันก่อน
มีชุดนักรบก่อนเอามาแจกกันทั้งสองคนเลยอันนี้เป็นผ้ากันเปื้อนจากสโมสรเชียงรายยูไนเต็ดของเรา
ครับนี่นี่โอ้โห
โอ้โหพี่เนทใช้ได้เหมือนกันนะชุดนี้ หมวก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 แจกหมวก
<laughs>
นะครับ
แจกหมวกยืดอกพกหมวก ตอนนี้สองคนก็เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้ว
ครับผม
ผ้ากันป้องกันเปื้อนตัดเต็ม
มาเต็มโอ้โห
หมวกเบิกนี่โอ้โหเคยใส่ชุดนี้มาก่อนไหมพี่เนท
ไม่ไม่เคยครับ
ในชีวิตไม่เคยเลย
ไม่เคย
นะครับสำหรับฟารุชินอยู่แล้ว
ครับ
ครับ
นะครับเพราะเราเป็นพ่อคงพ่อครัว
พี่ว่าเหมาะไหมครับ
ก็พอได้นะพี่ผมว่าเปลี่ยนจากขายโรตีผัดไทยดีกว่าวะ
<laughs>
ติดตามนะครับว่าสองหนุ่มนี้
ครับ
จะช่วยกันปฏิบัติภารกิจสำเร็จหรือไม่ตอนนี้ด้านหน้ามีทั้งไข่มีน้ำมันมีนมมีน้ำตาล
มันเนยนมมีกระทะมีครบทุกอย่าง
มีโป้งมีแป้งเรียบร้อย
ครับ
ลุยเลยครับ
ไป
เราจะ
แรกก่อนอันแรกอ่ะ
แรกก็ถ้าแป้งเขาก็เขาผสมน้ำเนี่ยก็ถ้าแป้งรสหนึ่งเขาก็ผสมน้ำเนี่ยสักสองแก้วไข่เนี่ยใบไข่เจียวเนี่ยครับมักไว้ประมาณชั่วโมงถึงสองชั่วโมงครับ
อ๋อ แล้วแล้วเวลาเอาจะเอามาตีอะเขาต้องย่าย่าทำไงแบบเอาน้ำมันเอาอย่างนี้ใส่ก่อน
เวลาเราปั้นก้อนปั้นเป็นก้อนเขาก็เอา จุบน้ำมันนะครับเอาปั้นเป็นก้อนแล้วเนี่ยครับเอาไปจุบน้ำมันหนึ่งก้อนแล้วก็มาวางไว้ครับ ถ้าถ้าใส่ไข่เขาก็ยกยกใส่จะอีเลยแต่ถ้าเป็นธรรมดาเขาก็ม้วนที่ครับ
ม้วนแหมรอบหนึ่ง
ครับเหมือนให้มันเป็นเหมือนดอกกุหลาบอะครับ
อ๋อ แต่ถ้าตีที่เป็นแตกน้อยๆมาเป็นยัง
ถ้ามันแตกนักมันก็เนี่ยใส่ไข่ไม่ได้เขาก็ม้วนเป็นธรรมดาอย่างเงี้ยที่ครับ
อ๋อ อ๋ออ๋อ
แต่ถ้ามันแตกน้อยเดียวเขาก็เอาใส่ไปเลยอย่างเงี้ยครับไอ้ลองเนี้ยพอครับ
เอา พูดแล้วดูเยี่ยมกันก่อน
นี่ครับ ครับ
อ๋ออีก
ครับ แต่แต่ถ้าเอา มาใหม่ๆเขาก็ดึงเอาก็ได้ครับ
อ๋อ
เนี่ยก็เป็นที่ยากครับ
อ๋อ
ฟาดเขาเขายังจะบัทันนัดมือของเขาเตี่ยครับ ถ้าเขาฟาดได้น้อยเดียวเขาก็ดึงเอาเตี่ยครับหลังๆมามันก็ชินชินไปคนเดียวอะครับ
แต่ถ้ามันมันแตกเขาก็ต้องขึ้นมาม้วนเลย
ครับ
ถ้ามันใส่ไข่ไปได้หน่อย
ครับ เตี่ยครับ
ต้องขอ อ๋ออันนี้ยังขายได้อยู่เนาะมันเสียเนาะ
ได้ได้ครับมาเสียครับก็จะกดออกอะครับ
อ๋อเขาเอาน้ำมันใส่น้อยหนึ่งแล้วก็
ครับ
กด อ๋อถ้าธรรมดาเขาเนี่ยแค่เดียวมั้งเนาะ
ครับ เรารอน้ำมันทอดครับ
นี่เวลาเวลาทอดนี่เขาเอาเวลาหรือว่าเอาสีมัน
เขาสีมันครับถ้าสีมันออกเหลืองๆหน่อยเขาก็ใกล้ได้แล้วครับ
หอมเลยเนาะฟัง
ครับ
ใส่ใส่ไข่ยากพอ
ไม่ยากครับ เอาเนี้ยมันฟาดฟาดมันจะเกี้ยครับ แต่เขาก็ใส่แล้วก็ไข่ก็แล้วเขาก็ตีเขาแง่ไปอย่างครับ
อ๋อ
เขาก็อบซับน้ำมันนะครับ
อ๋อ
เป็นตัง
นี่เอาละครับเสร็จแล้วครับ ผม อืม เยี่ยมเลย
เป็นไงพี่ ยืน
ไม่รู้ว่าผมไม่รู้ว่าผมจะทำอร่อยได้ขนาดนี้เปล่า
ยืน ยืนเล็งดูอยู่ข้างๆวิธีการเป็นไงครับหลังจากที่เรียนไปเบื้องต้น
ก็พอรู้นิดๆแต่ว่าไม่รู้จะทำดีเหมือนบังเปล่า
นะฮะเมื่อกี้เห็นมีฟรึดฟรึดพอได้เหมือนกันนะ
ก็ได้
ลีลาได้อยู่
ใช้ได้ใช้ได้นะครับ
เหมือนกันใช้ได้อ่ะ
ลูกศิษย์คนนี้เป็นไงครับดูวีวิแววพอจะได้ไหมฮะ
ก็น่าจะได้ครับ
น่าจะได้
ครับ
คิดว่าจะจะได้ไหมวันนี้จะได้ออกมาเป็นชิ้นๆอย่างนี้ไหม
น่าจะได้ครับต้องลองดูครับ
นะ ต้องลองดูนะครับเพราะฉะนั้นครับวันนี้เดี๋ยวจะให้ฝึกซ้อมกันต่ออีกหน่อยนึงนะครับเดี๋ยวพี่เนทลองดูนะฮะ
ครับ
ครับผม
ฟาดปงฟาดแป้งให้พี่เนททำแบบอย่างเงี้ยธรรมดาหนึ่งอัน
ครับ
ใส่ไข่อีกหนึ่งอัน
หนึ่งอัน
นะ
ครับผม
เอาใจช่วยนะ
ครับ
ตอนนี้เดี๋ยวให้เขาเรียกอะไรนะฟลิปเขาเรียกอะไรอย่างงี้อันนี้เขาเรียกเขาเรียก
ฟาดแป้ง
ฟาดฟาดโรตี
ฟาดโรตีอ๋อ
นะครับถ้าฟาดไม่ได้ฟาดเราสองคน เอาลุยต่อพี่
อ๋อ อ๋อ ดูดูตรงต้อง เตะวันดีกว่า กัปตันมีสั่งด้วยใส่ไข่หนึ่งอัน อันนี้ร้อยอย่างเดียวหรอครับ ใคร
ใครมีตังค์เลย
อ๋อ นี่อะไรบ้าง
ครับครับครับนี่มันข้ามเลย
นี่ครับ จะได้ก็เดี๋ยวบัง อ๋อข้ามไปเลยมั้งเหรอ นี่เนาะ
คุณผู้ชมครับนี่คือฝีมือระหว่างที่รอแป้งอะไรนะ
แป้ง
แป้งแป้งโรตี
ขึ้นแป้งขึ้น
แป้งธรรมดาขึ้น
ครับผม
อันนี้เป็นแบบใส่ไข่
ไข่
ครับ
อันนี้ห่อเองกับมือเลย
สวยมาก
สวยมากอ่ะพี่ให้แอนโนชิมก่อน
พี่
ได้ถูกกันเองอยู่แล้วใช่ไหมของพี่เน็ตอร่อยอยู่แล้ว
อร่อยบอกอร่อย
อร่อยบอกอร่อยบอกอร่อย
แม่อร่อย
ไม้อร่อยนี่โรตีหรือไข่ม้วนมาเนี่ย สีสวยสีสวยเดี๋ยวชิมเดี๋ยวชิมพี่ชิม
ทำไมรสดีมาก เป่ากันสิ
อร่อยแต่ไก่ก็เป็นส่วนใหญ่คุณผู้ชม
อร่อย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 นะ
อร่อยอร่อย
อร่อย
ก็เดี๋ยวสักครู่หนึ่ง
ครับ
ให้พี่เน็ตกฤษฎีประกอบของ
ทำเองเลย
ลุยคนเดียวเลยถ้ามีลูกค้ามาซื้อขายกันจริงๆเดี๋ยวฟารุบางฟารุจะอยู่กับผม
ครับ
คอยดูห่างๆไกลๆนะครับเอาใจช่วยแต่อร่อยมากไปกินต่อ
กินกินเลย
มาพอไปพอมาเหมือนข้าวขวบเลย
เดี๋ยวลม เดี๋ยวฝากพี่โจอัน
ผู้ชม
โรตีหรืออะไรพี่
บังมาอยู่ด้วยกัน
โรตีโรตี
นี่คือโรตีรุ่นที่ไม่ใส่ไข่
ครับธรรมดา
เป็น limited edition ด้วยกล้องภาพแคบมาดูครับชาวบ้านเรียกโรตีนะพี่นะหน้าตาอาจจะยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่รสชาตินี่บอกได้ตรงๆโอ้โหเห็นเนยเกือบหมดไห
ๆผมว่าอร่อยแหละ เหลืองมาเลย
ดูหน้าตาดีหน้าตาดีจะได้สีสวยสีสวยอยู่นะครับเอาครับบัง
บังให้บังชิมดู
บังลองชิมดู
ชิมดู
อร่อยบอกอร่อยไม่อร่อยบอกไม่อร่อย
อร่อยครับ
โอเค
บังบอกครับอร่อยครับ
ซวบังแซวบัง ตอนนี้ได้วิชามาแล้วทำออกมารูปร่างหน้าตาเกือบจะโอเคแล้ว
พอใช้ได้แล้วอ่ะ
ลำดับต่อไปคุณผู้ชมครับ บังจะไม่อยู่ด้วยนะถ้ามีลูกค้ามาซื้อปุ๊บ ขายให้ได้นะครับช่วงที่ระหว่างไม่รอลูกค้าอยู่นี่ก็ซ้อมไปซ้อมไปทำแจกทีมงานไปเห็นบอกว่ามีใครสั่งมาด้วยใครสั่งมา
กับตันกับตัน
กับโจ
ใส่ไข่หนึ่งอัน
ใส่ใครหนึ่งอัน
เอาแล้วเอาแล้ว
แล้วมีฝากคนอื่นอีกไหม
ไม่มีไม่มี
ไม่มี
กัปตันสั่งคนเดียว
โอเคเพราะนั้นลุยเลยครับ
น้องใส่ไข่อีกแล้ว
ต้องกินได้แล้วครับได้กินได้แล้ว
ขาดนมนิดนึงครับเหมือนคนทำมาครับเนาะ อืมรอก็ได้
ธรรมดาสองตรง เอาครับ ครับ
รสชาติเป็นไง
อร่อยครับเค็มเค็มหวานหวานนะครับเค็มเนยครับ รสชาติก็ดีนะครับ ไม่ต้องปรับปรุงครับเลี่ยงครับ
สี่สิบปุ่นเอาแผ่นนี้ยัง ลาซอบ โรตี
โอ้ยเงียบแบบนี้เหรอ เลือกเลือกเลือกสนุก
ห้าสิบลูกเลยนะ
พี่บานนะเดี๋ยวรอแป๊บนึง
เป็นไงบ้างเมื่อกี้มีใครมาสั่งอะไรเยอะแยะมากมายเต็มไปหมด
มีสองสามคนครับ
สองสามคนใช้ได้ถือว่าวันนี้ทำรายได้เมื่อกี้ขายไปทั้งหมดยอดเงินเท่าไหร่ฮะ
คิดคิดเงินผิดคนหนึ่ง
คิดเงินผิดที่หมายความว่า
ธรรมดาเขาห้าบาทแต่ผมคิดไปสิบบาท
สิบบาท
ครับ
แล้วนาเขาก็ไปเรียบร้อยแล้ว
ต่อไปเรียบร้อยแล้ว
สบายและกำไรครับเห็นเห็น
เรียบร้อยแล้วครับวันนี้บังเขากำไรแล้วครับ <laughs> เห็นทราบว่าวันนี้เนี่ยกัปตัน
ครับ
พี่โจธีรศักดิ์โพล
ครับผม
สั่งมา request มาพิเศษเลย
ครับผม
บอกว่าอยากกินโรตีฝีมือน้องรัก
ครับ
วันนี้จะจัดให้พี่โจสักสักยังไงดีพี่
จัดยังไงดียังไงดีพี่
เดี๋ยวจัดใส่ไข่สองฟองเลย
มันต้องเป็นพิเศษไงเป็น limited ใช่ไหม
ครับ
ครับผมต้องใหญ่ๆเลย
ต้องไม่เหมือนคนอื่นเอาแผ่นใหญ่ๆเลยนะ
ครับผมเอาสองก้อนเลยนะ
โอ้โห
เอาเอารวมกันเลยนะสองก้อน
แล้วแต่ละครับแล้วแต่ครับ ไปดับ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวตีก่อนก็ได้ครับ
นี่นี่นี่ดูครับโอ้โหนี่นี่
อ่าดูท่าดูท่า ครับอันนี้จะยากกว่าเดิมเพราะมีสองก้อนยากกว่าเดิมครับ
ถูกต้องถูกต้องนะฮะต้องใช้ฝีมือครับนี่ทำจากใจนะครับ
ครับไอพี่ไอที่รักเลยนะครับ
นี่ โอ้โห
โอ้โห โอ้โห
บอกยังไงยังไม่พอ
บอลที่สอง อ่า
นี่ สีซ้ายอย่างงี้มากัน ต้องหนัก
ครับ
ใช้ได้ใช้ได้อันนี้จะหนักไปทางไข่หน่อยนี่คนคนเดียวกินหรือจะกินกันทั้งสโมสรครับเนี่ย นี่
บางแสนคุณครับ ครับมันทีเดียวนะ
อ่านะครับ
โอ้โห
ยัดเข้าไป
บอกใหญ่มาก
อ่า นี่เรียบร้อย
นี่แหละครับ
ครับผมและตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วกับเมนูข้าวหมกไก่
โรตี ใช่พี่
ลักษณะห่อเป็นข้าวมันไก่เลย
โรตีธีรศักดิ์หัวอ้น
บอกพี่โจเลยครับพี่เนทครับ
อันนี้พิเศษเลยไม่ไม่มีในเชียงรายไม่หาซื้อไม่ได้ละโรตีแบบนี้
อ่า ทำเองกับมือ
ครับผม
ครับ
เห็นกันทุกขั้นตอนโรตีอันนี้สำหรับพี่โจธีรศักดิ์โพสกับตันทีมของเรา
สุดยอดครับ
สุดยอดนะลูกศิษย์คนนี้ของเราเป็นยังไงบ้าง
ยอด
ใช้ได้ครับ
ใช้ได้
ครับ
ขั้นตอนการนวดแป้ง ถือว่าผ่านไหม
ก็ได้ครับ
ฟาดแป้ง
ฟาดแป้ง
ได้ครับ
ทอด
ก็ก็ใช้ได้ครับ
ใช้ได้
คิดนานบางทำไมคิดนานเนี่ยบาง ก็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 ใช้ได้ครับ
ห่อห่อห่อเป็นไงห่อห่อ
อ๋อก็อาจจะติดติดขัดๆนิดหน่อยครับ
ห่อ ติดติดขัดขัดนิดหน่อย
ครับ
พอได้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ให้บังเนี่ยช่วยสรุปเลยนะครับว่าลูกศิษย์คนนี้เน็ตกฤษฎีประกอบของ
ครับ
ปฏิบัติภารกิจผ่านหรือว่าไม่ผ่าน
หรือไม่
ผ่านครับ
อ่ะ
โอเคผ่านปรบมือ วันนี้รู้สึกเป็นไงครับพี่เน็ตครับ
ก็ดีดีใจครับที่ที่มีแฟนคลับเหมือนบังที่ช่วยเชียร์ช่วยอะไร
ครับ
ครับ
เชียงรายมาตลอดอะไรเงี้ย
ครับผม
เห็นบังใน เฟซบุ๊กเฟซอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็
ตลอดนะ
ครับผม
เชียร์อะไรตลอด
ครับ
ครับก็ขอให้เล่นกับเชียงรายนานๆครับ ให้ติด ไป top top
ครับ
top ห้า top หกอะไรก็ได้ครับ
อ่ามีอะไรอยากจะบอกอาจารย์คนนี้ในฐานะทั้งเป็นอาจารย์ด้วยเป็นแฟนคลับด้วย
ด้วย
ก็ ขอบขอบคุณก่อนที่บังให้มาให้
ทำไมทำทำลายร้านมัน
ให้มาช่วยช่วย
อ๋อช่วยช่วยช่วยขาย
ครับช่วยช่วยขาย แล้วก็ขอบคุณแทน ไอ้นักบอลเชียงรายทุกคน
ครับ
ที่มีแฟนคลับอย่างนี้
ครับ
ที่ช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจให้นักบอล
ครับ
ครับผม
หลังจากนี้ไปเดี๋ยวเราจะให้พี่เน็ต
ครับ
กฤษฎีประกอบของ
เอาโรตีธีรศักดิ์โอ
ไปส่งมอบให้กับพี่โจธีรศักดิ์โพอ้น
ครับผม
นะครับดูซิว่ารสชาติหลังจากที่พี่โจได้ไปเรียบร้อยจะเป็นยังไงอะไรยังไง
เราจะไปถามทีหลังว่าโอเคหรือเปล่า
ถูกต้องนะครับขอบคุณผู้ร่วมรายการทั้งหมดนะครับขอบคุณบางฟารุครับขอบคุณพี่เน็ตกฤษฎีประกอบของด้วยส่วนสัปดาห์หน้าคุณผู้ชมครับ
ครับ ครับ
แขกรับเชิญนะฮะที่จะมาปฏิบัติภารกิจกับเรารวมถึงภารกิจที่จะเป็นอะไรนั้น
กับกว่างโกออนนะครับภารกิจซ่าท้าใจกว่างต้องติดตามมาในทุกสัปดาห์นะครับ
ถูกต้องครับเดี๋ยวเราไปเจอกันต่อในตูเกียวครับ
В слезах парнишка, ему соврала я немножко. Сдала подружка, должно быть, ей сейчас так стыдно. А мне что делать? И мне
พี่เซ็งเลยอะโน่เทปเนี้ย
เซ็งเซ็งอะไรนะจ้า
พี่มองอะไรไม่เห็นเลยอะ
ทำไม
พี่เจอบัง
โอ้โหผมก็มองไม่เห็นเหมือนกันนะพี่ใช่ไหม
เฮ้ยทำไมวะ
ก็เจอบังเหมือนกันนะ
โอ้โห ไม่ใช่บังธรรมดาด้วย
บังอะไรครับ
บังมิดเลย
โอ้ยเขาไม่ได้ชื่อบังมิตร
ชื่ออะไรอ่ะ
บังฟารุก
โอ้โหนี่ต้องขอขอบคุณนะครับขอบคุณบังฟารุกด้วยนะครับ
ครับขอบคุณบังครับ
ที่วันนั้นที่เราไปถ่ายทำกันเนี่ยนะครับก็นอกจากในกฤษฎีประกอบของเนี่ยนะครับได้ลองทำโรตีแล้ว
ครับ อือฮึ ครับ
พวกเราก็เป็นตัวทำลายโรตีอีกทีหนึ่ง
ครับ
นะครับก็ยืมแป้งบังมาสี่ห้าลูก
ครับ ครับ
ฟาดเข้าหน้าบังว่ะเฮ้ย
ครับแล้วจ่ายไปค่าเสียหายสองร้อยครับ
ครับผม
บังถามว่าบังบังโอเคไหมบังบอกโอเค
ทุกวันนี้นะครับบังอยู่กิจการไปสักประมาณอาทิตย์หนึ่ง
ครับถึงดีใจมีเงินแล้วมีเงินเก็บ
เอาสองร้อยเนี่ยนะครับไปเที่ยวพัทยาครับผม
โอ้โห บังเอ้ยจะไปค่าเติมลมมาหน้าโบ๊ทจะไม่ได้เลยเนี่ย
อุ้ยรวยกันเละเทะนะครับดีใจ
อ่ะต้องขอขอบคุณบังด้วย
ครับผม
แล้วก็พี่เน็ตกฤษฎีประกอบของนะฮะเจ๋งมาก
เฮ้ย นี่เขาบอกว่าเขามีโรตีรุ่นพิเศษนะครับไปฝากพี่โจธีรศักดิ์ด้วย
ๆครับ ไม่รู้ว่าพี่โจธีรศักดิ์ได้ทานได้ชิมหรือยัง
หลังจากเทปนี้ on air ไปนะครับถ้าเกิดใครนะครับเจอพี่โจตามสนามเนี่ยนะครับฝากถามพี่โจให้ด้วยนะครับว่า
ครับ ว่า
ซุปเปอร์โรตีเนี่ยมันอร่อยไหม
โอ้โหแท่งบะเอกเลยทีเดียว
เห็นวันนั้นห่อไปนะครับเราก็นึกว่าข้าวหลาม
ครับ
ทอมมี่
แท่งใหญ่มาก
ใหญ่มากปรบมือให้ความสามารถของพี่เนทด้วยนะครับ
เออครับ ถือว่าผ่านนะฮะนอกจากครับ
วันนี้ ครับ
นอกจากวันนี้จะมีเรื่องราวดีๆมาฝากแล้ว
วัน เรายังมีโรตีเหลืออีกสองอัน
จะมาแจกอะไรกัน
หลังฉาก
โอเคโอเค เออ
นะฮะอ่ะเวลาหมดจริงๆแล้วล่ะวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณด้วยกับผู้สนับสนุนใจดีของเราครับ
ครับ ไม่ว่าจะเป็นทิพยประกันภัยนะฮะหรือว่าจะเป็นลีโอแล้วก็ทอสนะฮะธนาคารอาคารสงเคราะห์ครับผม
ขอบคุณด้วยนะครับผมเกงยีนสวยๆพี่ว่าต้องมีเห็นเป้ากระดุมบ้างอะแวบๆนะ
บอวี เอาละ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 
กางเกงยีน
โบวี่นั่นเองนะครับ
ขอบคุณสายการบินไทยแอร์เอเชียด้วย
ครับ
ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าจังหวัดเชียงรายนะครับไปเดินช้อปปิ้งกันเยอะ
และขอบคุณทุกคนด้วยนะฮะที่ติดตามรายการของเราเป็นประจำครับ
ครับผมเสียเหงื่อให้กีฬาดีกว่าเสียน้ำตาให้การพนันวันนี้เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับแท่ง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 
ไปแล้วล่ะ
ไปไหน
พี่มีอยู่
เฮ้ย
วาดรูปเล่นการนี่บ้า
ไปไป
Nice and sweet and sexy, alright. For manicure, you don't need no makeup. Original body you make up for manicure, you don't need no makeup. Original body you make up for physically fit, physically fit.
เย้ครับ คุณผู้ชมหน่อยถ้าเกิดใครที่อยากจะมาซื้อโรตีอร่อยอร่อยแผ่นใหญ่ยักษ์แบบนี้ก็มีครับเปิดกี่โมงปิดกี่โมงเบอร์โทรศัพท์อะไรบอกได้เต็มที่
เปิดตั้งแต่สี่โมงเย็นถึงสี่ทุ่มครับ
ครับ
ทุกวันยกเว้นวันเสาร์ครับวันเสาร์ขายที่ถนนคนเดินหน้าศาลพระพรหมครับ
ครับ
หลังจากที่เมื่อสักครู่นี้คาโอเราดื่มน้ำดื่มท่าเติมพลังเรียบร้อยแล้ว
เมื่อกี้ก็บอกพี่อ่าพี่ยิ่งมาแล้วว่าจะเกี่ยวกับทรงหัว
ทรงหัว
อ่า นี่แก
When you're insecure about yourself, it's a fact. You can point a finger, but there's three pointing back. Yeah. I can see her crying out, yeah. Is there anybody out there? She's really counting on your love, still struggling uphill. But you act like you don't care. Right now, you could really use a show.